บทสาธยาย เรื่อง สุวรรณนิคสสูตร ทองคำร้อยแท่งด้อยค่ากว่าคำเยินยอ ที่มาจากพระสุตตันสปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลาภสักการะสังยุต เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา บัดนี้ อาตมาภาพจะขอนำ สุวรรณนิคสสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่สี่แห่งทุติยวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้ ได้เพิ่มระดับของความท้าทายทางศีลธรรมขึ้นไปอีกร้อยเท่าตัว เป็นการขยายผล จากพระสูตรที่แล้ว เพื่อแสดงให้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวของลาภสักการะอย่างถึงขีดสุดว่า มันสามารถเอาชนะสินจ้างก้อนใหญ่โตโมโหฬารขนาดไหนได้ เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน คำสำคัญคือ สุวรรณนิคสตัง ซึ่งหมายถึง ร้อยแห่งแท่งทองคำ หรือทองคำจำนวนหนึ่งร้อยแท่ง นี่ไม่ใช่แค่ความร่ำรวยธรรมดา แต่เป็นความมั่งคั่งในระดับอภิมหาเศรษฐี เป็นทรัพย์สมบัติที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของวงตระกูลไปได้เลยทีเดียว หัวใจของพระสูตรนี้คือ การตอกย้ำให้เห็นว่า ไม่ว่ามูลค่าของสินจ้างที่เป็นวัตถุจะเพิ่มสูงขึ้นไปมากเพียงใดก็ตาม มันก็ยังคงเป็นเพียงตัวเลข แต่ลาภสักการะและชื่อเสียงนั้น มันเป็นสิ่งที่เข้าไปกระทบกับตัวตนหรืออัตตาของเราโดยตรง พลังทำลายล้างของมัน จึงมีมิติที่ลึกซึ้งและรุนแรงกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้เลย เรื่องราวในพระสูตรนี้ ยังคงดำเนินในโครงเรื่องเดิม แต่ด้วยระดับของสิ่งล่อใจที่สูงขึ้นอย่างน่าตกใจ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากำหนดใจด้วยใจแล้ว ย่อมรู้ชัดถึงบุคคลบางคนในโลกนี้ว่า บุคคลผู้นี้ แม้จะมีใครนำเอาทองคำหนึ่งร้อยแท่งมากองเป็นสินจ้าง เธอก็จะไม่มีวันยอมกล่าวคำเท็จ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจอย่างเด็ดขาด นี่คือการยืนยันถึงความซื่อตรงในระดับที่น่าอัศจรรย์ใจ เป็นจิตใจที่มั่นคงดุจภูเขา ไม่หวั่นไหวต่อความมั่งคั่งที่คนทั้งโลกต้องปรารถนา แต่แล้วภูเขาแห่งศีลธรรมนั้น ก็ต้องทลายลงด้วยแรงลมแห่งคำสรรเสริญ แต่ในกาลต่อมา เรากลับได้เห็นบุคคลผู้นั้นเอง ซึ่งถูกลาภสักการะและชื่อเสียงเข้าครอบงำ มีจิตใจที่ถูกย่ำยีเสียแล้ว กำลังกล่าวคำเท็จทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง อัตตา จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด การที่บุคคลผู้ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อทองคำหนึ่งร้อยแท่ง กลับต้องมาพ่ายแพ้ต่อลาภยศสรรเสริญ แสดงให้เห็นว่า อัตตา หรือความรู้สึกว่ามีตัวมีตนของเรานี่เอง คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด กิเลสใดที่พุ่งเป้าเข้ามาโจมตีที่อัตตานี้โดยตรง ย่อมมีพลังทำลายล้างสูงที่สุด คำสรรเสริญทำให้ตัวกูพองโตขึ้น และเมื่อตัวกูพองโตขึ้นแล้ว มันก็จะพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักษาสภาพนั้นไว้ แม้จะต้องละทิ้งคุณธรรมที่เคยยึดมั่นก็ตาม สอง การเสพติดที่ไม่รู้จักฟอ ความโลภในวัตถุนั้นยังมีขีดจำกัด แต่ความโลภในชื่อเสียงและการยอมรับนั้นไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นเหมือนยาเสพติดทางวิญญาณ ที่ยิ่งเสพก็ยิ่งต้องการมากขึ้น ผู้ที่ตกเป็นทาสของมันแล้ว ย่อมไม่สามารถควบคุมตนเองได้ และพร้อมจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งสัจจะของตนเอง เพื่อให้ได้มันมาเสพต่อไป สาม อนุกรมแห่งความเสื่อม พระสูตรที่สามและสี่นี้ เป็นเหมือนอนุกรมที่แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าเราจะเพิ่มค่าของสิ่งจ้างทางวัตถุไปอีกกี่เท่าก็ตาม ผลลัพธ์สุดท้ายก็จะยังคงเหมือนเดิม คือพ่ายแพ้ต่อลาภสักการะอยู่ดี นี่คือการประกาศสัจธรรมที่ชัดเจนว่า ภัยทั้งสองชนิดนี้อยู่คนละระดับกันโดยสิ้นเชิง ขอความเจริญในธรรมจงมีแต่ท่านทั้งหลาย เจริญพร